สวัสดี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 ทุกคนสวัสดีสวัสดีอ๋อสวัสดีครับ
ปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติงประเพณีปีใหม่เมืองเฮาทั้งหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเพิงต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจิงสำราญรื่นเริงร่วมกันเล่นน้ำ
ขบวนแรกนะครับ ดำหัวยายน้องหน่อย
ปีแล้วมีทุกข์มีเศร้าพอสิ้นปีเก่าเฮาขอลืมมัน ปีใหม่เมืองเฮาสำคัญคือดีม่วนนั้นสุขสันต์กันไป
แสดงของพื้นแล้วนะ รับปุ๋ย
ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาต่างไปสู่วัดวาปากันฟังเทศน์ธรรม ดื่มด่ำผลบุญอุ่นใจ ห่วมงานบุญสุนทานทำดี ประเพณีคนทรายทั่วไปได้แอวม่วนใจได้ผลบุญนำปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติงประเพณีปีใหม่เมืองเฮาทั้งหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเพิงต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจิงสำราญรื่นเริงห่วมกันเล่นน้ำ
รู้ที่อบรมวิชาขอไปสุมาไหว้สาความดี
ฟังคำที่เปิ้นปันปอนเฮืออยู่ท้าวรยืนยาวร่มเย็นเปรียบเป็นสมบูรณ์มั่งม
ยังรออยู่แล้วใครว่ามา
ี แอวกันไปหดน้ำกันไป แห่กันไปขนทรายม่วนดีห่วมหมู่เฮานี้ตลอดปีเฮาจำปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติงประเพณีปีใหม่เมืองเฮาทั้งหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเพิงต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจิงสำราญรื่นเริงห่วมกันเล่นน้ำ
นั่นนั่น นั่นสวัสดีครับ โอ้เขาท่า
ปีแล้วมีทุกข์มีเศร้าพอสิ้นปีเก่าเฮาขอลืมมันปีใหม่เมืองเฮาสำคัญคือดีม่วนนั้นสุขสันต์กันไป
ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาต่างไปสู่วัดว่าปากันฟังเทศธรรม ดื่มด่ำผลบุญอุ่นใจ ห่วมงานบุญสุนทานทำดีประเพณีคนทรายทั่วไปได้แอวม่วนใจได้ผลบุญนำปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติงประเพณีปีใหม่เมืองเฮาทั้งหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเพิงต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจิงสำราญรื่นเริงห่วมกันเล่นน้ำ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาปอนก่อนเนาะ ลูกหลาน เยี่ยม กินเลยกินเลย
ดำหัวคนเฒ่าคนแก่ คุณป้อคุณแม่เกยเลี้ยงเฮามา ครูตี้อบรมวิชา ขอไปสุมาไหว้สาความดี
ฟังกำตี้เปิ้นปันปอน หื้อเฮาอยู่ถาวรยืนยาวร่มเย็น
ใครเอาซ่อนด้วย
เปรียบเป็นสมบุญมั่งมี แอ่วกันไปหดน้ำกันไป แห่กันไปขนทรายม่วนดี ฮ่วมหมู่เฮานี้ตลอดปีเฮาจ๋ำ
เดี๋ยวครับเนาะ ไป ไป เข้าไปลูกหลาน ก็คือไปนั่งจนเขากิน เป็นบ้านข้างบ้าน เดี๋ยวเฮาจะประชุมเลขาธิการสภาไทยเจริญ
มีนะ สูเป็นพระแกมเป็นเหล้า ส่วนอารวัตจะเป็นสถานที่ นี่เป็นตัวแทนห้วยแก้วนะเนี่ยนะ เอาว่าจะได้กัน
พูดมาสักวง เอามัดจ๋ำไว้นี่ เนาะ สุมานะครับ คองาม สุมานะครับ แขนงาม แขนงาม เอาเป็นกองกลางไว้นี่ฮะ สักวงนะ
อันนี้มันนาบิ๊กซีเนี่ย ซื้อไว้หั้น
ต้องเอาต้มมาเป็นน้ำมาเลย
มีปัญหาสองคนนี่มีปัญหาก็ เอาท้ายไว้ ท้ายไว้ บ่มีปัญหา
เดี๋ยวเอาหัวปลาแซลมอนมา มีกับหัว
นอนยามตื่น ใจบานใจจื้น ปันใหญ่ปันสูง
สากันเด้อ ไปเอาไก่มาต้นกันเด้อ
เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้ เย็นอกเย็นใจ อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีกินดี ตึงยามนอนยามตื่น ใจบานใจจื้น ปันใหญ่ปันสูง ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้ว งามตึงดอกแก้ว งามตึงดอกหางนกยูง ชุดผ้าเมืองเฮาก็ปากั๋นนุ่ง กำขันสลุงน้ำส้มป่อยไปดำหัว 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 กำขันสลุงน้ำส้มป่อยไปดำ